สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง GTR เช่นเคยนะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการกันบ้านของพวกผมนะ เดี๋ยวผมขอเล่าเบื้องต้นก่อนนะว่าเซิร์ฟที่ผมจะลงเนี่ยเป็นเซิร์ฟที่น้องผมเขามาลงก่อนนะ แล้วก็ไม่น่าจะไหว เขาก็เลยจะให้ของในตัวที่เขา craft ติดตัวนะ เช่นพวกชุดปืนอะไรเล็กๆน้อยๆนิดหน่อย พวกผมก็เลยได้เอาตัวลงมาทิ้งไว้แต่แรกนะ แล้วก็พอถึงเวลาที่พวกผมมาลงเซิร์ฟกันเนี่ยก็ลงมาได้กันประมาณสักวันสองวัน ปรากฏว่าเจ้าเซิร์ฟเขาก็รู้นะว่าบ้านผมอยู่ตรงไหน แล้วก็กำลังจะ raid ผมอยู่นะตอนนี้ ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าของการบ้านพวกผมเนี่ยแม่งโคตรยาจกเลย ยังไม่ค่อยมีของเยอะเท่าไหร่นะครับ จะมันแค่ไหนจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าครับ
ตรง
เฟิร์สฟังพี่เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สมีร่อนเดี๋ยวเฟิร์สไปอยู่เล่นข้างนอก
เอาเอาหิน
เดี๋ยวพี่เล่นไหนให้เดี๋ยวพี่ป้องให้
กูอยู่อยู่อยู่เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
อุ้ยป้องโอ้โหจบเลยพี่พี่แบงค์มาเก็บศพผม
มันมันอาจจากไหนเนี่ย
ศพเองอยู่ไหนพี่ไม่เจอเลยไม่เจอ
เอาอาจากคนเนี้ย
อุดอยู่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 เอาอยู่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 
เก็บชุบเลยก็ได้ไว้เหี้ย
มันเติมมาตรงเขาอีกหลายตัวนะ
เอาอยู่เอาอยู่
บนเขาว่าไอ้
บนเขาเนี่ยผมเนี่ยหลายตัวเลยเนี่ย
จริงเหรอ
ไม่ไม่คือคนมีเครื่องร่อนอะบินขึ้นไปข้างบนก่อนดิของระเบิดตรงนั้นเต็มเลย
แล้วเก็บแล้ว
เฮ้ย
ว้าวหวานขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้
เรียบร้อยแล้ว
ก็พังอีกว่ะ
คือข้างข้างบนมันไม่มีข้างบนมันไม่มีตัวระเบิด
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยพี่พี่
ไม่แต่มันหนีป้องไง
เออพี่อุดบ้านอยู่ใจเย็น
ไม่มีมันมัน
งั้นเข้าไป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 เนี่ยเนี่ยนะ
เอา ไปไปไปพี่ติดพี่ติดของไป
มีใครมีเซตไหมมีใครได้เซตมาบ้างไหม ตอนนี้พี่อุด
ได้
เฟิร์สถือมาหน่อยเฟิร์ส
บ้านให้อยู่ เชี่ยหินหมดว่ะมีหินนะ
เฟิร์สเฟิร์สถือบ้องอ่ะเฟิร์สเอาปืนมา
ได้ได้ตัวบ้องแล้วได้ได้บ้องแล้วได้บ้องแล้ว
เออเนี่ยเอาเตียงเอาผ้าไป
เอาที่หายออกไม่ได้
ในเวลาที่ไปเล่นกันนั้น ผมก็เล่นไปกันอยู่
อยากออกไปยิงด้วยว่ะแต่ก็ไม่ได้ต้องบ้านเรามันบัง
เฟิร์ส ยี่สิบสามนัด ยี่สิบสามนัดไอ้สัตว์เฟิร์สพัง
ร่วงโอ้ไม่ร่วง
ระวัง ไอ้ปอ ลูกบ้องอยู่ตรงพี่นะ ตรงพี่นะ
เอาเอาเอาเข้าแคมป์พี่เอาเข้าแคมป์เอาเข้าแคมป์
ไปไม่ไปไม่ถึง
แม็ก
ขอเซตหน่อยขอเซตหน่อย
โคตรเยอะเลยน้อง
ไอเยอะไม่เท่าไหร่อะเซตเรามันไม่พร้อมไง
ตัวบ้องอยู่ตรงพี่นะ
มีใครเห็นตัว มีใครเห็นผมไหม
สวย ไม่
แม็กแตกแม็กแตก
ไม่ยิงให้ยิงให้มันหนักแตก
มีใครเห็นตัวผมไหมฮัลโหลเรียบร้อย ที่ไหนเลย
เฮ้ยเป็น
หลังเข้า
บ้องมา
มันยิงจากตรงไหนอีกวะแป๊บนึงเละเละแป๊บนึง
พอพอ
ข้างข้างล่างพี่ข้างล่าง
อุ้ย ไอ้เชี่ยข้างหน้าข้างหน้าแล้ว
มาดิน้องเอาวันกูไหม่ล่ะ
รถหน่อยมาอุดรถ
มาเร็ว
ได้ไหมพี่ต้า
หน่อย
อูจูอูจูอูจู
บล็อกแตกบล็อกแตก บล็อกแตกบล็อกแตก
ปืน
มาดิน้อง
พี่อย่าเพิ่งอะไรที่มันไม่
มาดิน้อง
ทางออกทางออกไม่มีทางออกไม่มี
เฮ้ยบล็อก
ทางออกมีพี่ต้า
พอแล้ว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 
แป๊บนึงแป๊บนึงไอหวานไอหวานไอหวานมานี่ทางออกมามานี่มาเดี๋ยวทำให้ข้างหลัง
มาดิน้อง
ไม่มีปืนต้าไม่มีปืน
เออจะได้มีทางออกเพราะตอนนี้ทางตัน
เฮ้ยใครอยู่บนแคมป์มันนะฮัลโหลใครอยู่บนแคมป์มันอ่ะ
ผมผม
กำลังวิ่ง โอเคแม็กซ์เลย
อ้อมหลังพี่อ้อมหลังเฟิร์สเฟิร์สยิงไปเฟิร์สยิงไป
เฮ้ยยิงไหนยิงยังไงวะ
คนนี้ใคร
แล้วออกทางไหนเนี่ย
บนแคมป์มันมีคนบนแคมป์มีคนบนแคมป์มีคน หวานหวานมาไปตรงพี่หวานหวานมาไปตรงพี่ หวานมาไปตรงพี่หวาน จะไปไงเนี่ย ไม่พี่อยู่เนี่ยพี่โอ้โหจะถึงการโอ้โหเยี่ยมันยิงกลับมาเลย
เฟิร์สหยุดเฟิร์สหยุด
โหลมีใครมีบิ้วมาช่วยกูอุดหน่อย
เฟิร์สหยุด
บิ้วมีทั้งสี่คนคนมีบิ้วมาช่วยอุดหน่อย
เออพี่คนอ่ะ
ไปนู่นไปนู่น
ตรงไหน
ข้างใน
ไปผมผมไม่ปิด
ผมไม่ปืนผมไม่มีปืนผมไม่
ผมไม่ปิดผมไม่ปิดนู่น เนี่ยศพเนี่ยแม็กแม็กเห็นพี่ไหมเนี่ยแม็ก
ฮัลโหลใครก็ได้ลงมา
โอ้ย
ใครก็ได้ลงมาหาพี่ ใครก็ได้ลงมาหาพี่ ไอ้เหี้ย
อยากออกไปบู๊ด้วยว่ะเย้ยแต่ต้องรออุดบ้านก่อน
ฮัลโหลตายเรียบเลย พี่ตาพี่ตามาตรงผม
เอาบิ้วให้เอาบิ้วให้ผมมาล่ะเดี๋ยวผมอุดให้งั้นน่ะ
ตรงไหนอ่ะพี่
ไม่เป็นไรเองยิง
มาบอก
เองยิงไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่อุดให้เพราะพี่อุดไว้
ฮัลโหลพี่พี่มัน พี่มันวิ่งไปที่
เฟิร์สเฟิร์สยัดมาตรงพี่
W สองตัวพี่ ที่ W สองตัว
พี่ยัด
ใครจะเอาใครจะเอาบิวบ้างวะ
กำลัง
โอ้ยพี่ไม่ตีมาผมไม่รู้มันไม่ได้อยู่บ้างแค้น
เชี่ยหินหมด
เบียร์ไงพี่เบียร์มีบิวเนี่ย
เฟิร์สเฟิร์สพี่ถือป้องแป๊บนึง
เอามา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 เอาผมไม่มีปืนนะมีแต่บ้องนะ
คนมีบิวอย่าลงไปเล่นหมดนะ
พี่พี่พี่ติดพี่ติดกับพี่เบียร์มีบิวแล้วพี่ต้า
เฟิร์สอยู่ไหนเฟิร์สอยู่ไหน
เดี๋ยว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 ใครเก็บของกูใครเก็บของกูมีคนเก็บของกู
เฮ้ยทำไมของ ตอนนี้ตอนนี้ของในบิวพี่หยิบไม่ได้ว่ะ
ก๊อฟเก็บพี่ก๊อฟเก็บ
รอรอเฟิร์ส
บิวบั๊ก ขาดหินขาดหิน
เอา รื้อผนังออกรื้อผนังออกไปเลยอย่ารื้อบิวรื้อผนัง
อยู่ตรงไหน
อยู่
เออช่างมันช่างมันมันคงมันคงไม่ยิงแล้วมั้ง
ข้างหน้าบล็อก
ไม่คือตอน โอ้ยยังอัดไปอัดวะ
พี่เบียร์หลีดแบบนั้นไม่ได้นะมันไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยโดนยิงโดนยิง
นะมันอัดมา เฮ้ยใครมีปืนมาพี่ใครมีปืน
ขวาขวา เฟิร์สเดี๋ยวเฟิร์สมาเอาขวาเฟิร์สมาเอาขวา ใครดันไปอ่ะ
เนี่ยมัน
ไม่ได้ดันที่ผมตัวเปล่า
มันเลดแล้วนะมันเลดบนนะมันเลดบนนะ
หวานหวานเห็นศพพี่ว่าหวาน ศพพี่มีปืนเยอะมากเลยอ่ะฮัลโหล หวานบอกเพื่อน
เออรู้แล้วพี่ตัดพี่ติดอ่ะพี่ติดได้ไปเลย
เฮ้ยมันยิงไม้เกลี้ยงเลยเว้ย
เอาพี่ติด
เฟิร์สมาเก็บบ้องเดี๋ยว
มีไม้
เอง
พี่จะไปอุดบ้านละ
มีไม้อ่ะมีไม้ไปทำบล็อกหน่อย
เฮ้ยใครมีปืน
ทำบล็อกวางอ่ะ
เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัวบนบ้านใครอ่ะเฟิร์สป่ะเนี่ย
ไม่ ไม่
เฟิร์สป่ะเนี่ยถือบ้องอยู่บนบ้านอ่ะใช่เฟิร์สไหม
เอาไหมพี่แบงค์กลับบ้านไปพี่แบงค์กลับบ้านไป
สองสองอ่ะผมใช่ใช่ผม
อ๋อพอพอพอ
อ๋อโอเค
อยู่บนบ้าน
พี่แบงค์ไม่กลับบ้านเหรอ
มันยิงอีกแล้วมันยิงอีกแล้ว
มอบมอบวิวให้หน่อยได้ไหมผมช่วยอุดข้างบนให้
แตกแตก
ไม่ได้ไม่ได้พี่
มันเลนหลายด้านนะกูอุดไม่ทันนะแตกอย่างโคตรนะ
ฟังก่อนฟังก่อน
มีบิ้วมาช่วยอุดหน่อย
ฝั่งซ้ายหน่อย เอาคนไปยืนฝั่งซ้ายหน่อยปืนเยอะเซตเยอะ
ไม่ ไม่รู้แล้วแต่คือแต่คือ คน
เดี๋ยวบ้านที่อุดเองลงไปเลยเออ
ผมผมตัวเปล่าเลยผมออกทีเตียงให้
แกนวัดไปตัดไม้ตัดไม้แล้วก็มาแล้ว
เฮ้ยเลดว่ะระเบิดระเบิด
พี่ผมตีผมตีเตียงข้างนอกมันหลายเตียงแล้วนะพี่
โอเคโอเค
อะไรที่ไม่จำเป็นอย่าไม่ต้องพูดก็ได้อะ
เดี๋ยวจะไล่ตีเตียงให้ครับ
ถึงบอกว่าอย่าเพิ่งโวยวายเวลาโดน raid อะ
เตียงผมเยอะมากพี่ข้างนอกเนี่ยผมไล่ตีอยู่ประมาณห้าหกเตียงแล้วพี่
โอ้โหปืนไม่มีว่ะน้อง
ครับปืนมาไม่ใช่เหรอวะอยู่ไหนวะ
ต้นบอกว่าแอดบิวหน่อย ขอเตียงสักคนแล้วมาบิว
หายไปไหนวะ
อ๋อ
มีปืนเลยอ่ะ
มีใครว่างไปมอบเตียงให้บ้างวะยืนอุดอยู่
ล่วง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 
ไม่ได้หาผ้าไม่เจอว่ะ
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สยิงตัวไหนร่วงพี่
พี่จะออกไปหาผ้าไม่ได้เพราะพี่ต้องอุดบ้าน
โหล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  ผ้ามาได้ผมเก็บผ้ามาได้
ล่วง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 
บ้านบ้านไปในบิว
แล้วมันยิงแล้ว
แตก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 
ไม่ต้นต้นต้นมีผ้าสามร้อยใครก็ได้ไปมอบเตียงให้ก่อนอันนี้พี่ไปไหนไม่ได้
ผมผ้าอยู่กับผมผ้าอยู่กับผมพี่ใจเย็นใจเย็น
เอามาเอามาเอามาเดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวผมมอบเองทิ้งเลยทิ้งเลย
ถึงบอกคนมีบิ้วอะให้มาไอ้นี่หน่อย
แต่ไม่มีใครทำเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาผ้าไปผมเก็บผ้ามาได้นี่
ใครที่เล่นข้างนอกอะไม่ต้องไม่ต้องใช้บิ้ว
พี่ต้นมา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาหลงเข้ามา
เปิด
มันเข้ามาได้ไง
ใครได้ยินกูเนี่ย
มันดิฟเข้ามาได้
บนลงมามัน
พี่แบงค์พี่แบงค์เอาผ้าพี่แบงค์เอาผ้าไว้ในบิว
ไอ้ต้นแล้วไอ้ต้น
พี่ต้นมอบแล้วพี่ต้นมอบแล้วพี่ต้นมอบแล้วฮัลโหลพี่ต้น
คืนผมลงไปเล่นแล้วผมได้ลูกบ้องแล้วนะ
เฮ้ยบนหัวเรา ระวัง
ปืนหมด
บนหัวเรา
แล้วปืนไม่มีแล้ว หมดแล้ว
บนหัว
อยู่กับพี่ปืนอยู่กับพี่มีใครได้ยินปะวะ
พี่แบงค์ผมมาแล้วไง
บนหัวบนหัวบนหัวเราตัวหนึ่งนะ
ในกระบอก
อ่าได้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 
โอ้เมื่อกี้ถ้ามีปืนไอ้นี่ยิงมันตายได้อยู่ โอ้ยเหี้ย
พี่แบงค์อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนเฟิร์สอยู่ข้างบน
ขอยาด้วยพี่
ปืนปืนไม่ไม่มีไม่มีไม่มี เอฟ โฟร์ ไม่ได้เก็บมานะเว้ย
เอ้าโห
ใครยิงปืนได้ก็เอาปืนเอาปืนเข้าแคมป์ เอาปืนเข้าแคมป์เก็บเก็บไม้
ไม่ไม่มีไม่มีหมดแล้วหมดแล้ว
พี่เฟิร์สยิงได้ผมไปเก็บเอง
เฮ้ยเฮ้ยมีคนลงมา เฮ้ยตรงนี้ สิบข้างหลังสิบสิบสิบ
มันลงมาบนหัวมันลงมา
พี่เฟิร์สไม่ลงไหน
ก็บอกว่ามีคนลงมาสิบข้างหลัง
ไม่ต้องมา
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
อุ้ยมันมาหลายตัวแล้วนะมันเอามันเอาของบุตรมาแล้ววะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เจ็บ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  เฮ้ยไม่มีไม้
ลงไปโชว์นะเฟิร์ส ตัวระเบิดแตก
สวยสวยสวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงมาครับลงมาครับเฟิร์ส แตกอีกแตกอีกแตกอีก
มีอีกมีอีกมีอีกมันมีอีก
ตายหนึ่งตายหนึ่งตาย
สามนี้สามนี้ขอปืนขอปืน
ขอไปแล้ว
ใครเขาเก็บปืนไหมอ่ะ
อูดอูดอูดฮัลโหลอูดน้อย
ตัวระยะไกลคุณอยู่ ระวัง
ด้านลงมา
เฮ้ยมันลงมา ตรงตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่มีบ้องด้วยมีบ้องด้วย
ไม่บ้องอยู่ไผ่ไว้ไอ้เหี้ย
เปิดปล่อยเปิดปล่อยเปิดปล่อย
ใครเขาเก็บปืนในในในศพมันไปวะ
ไม่มีแล้วไม่มีพี่ตายพี่ตาย
แม่ยัดมาขนาดนี้เลย
ไหลปะ
ห้องปืนก็ไม่มีว่ะ ตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
ปืนตายดิ
ถ้าทิ้งปืนมา ทิ้งปืนมาทิ้งปืนมา
เอาเอาข้างหลัง
เฮ้ยมันเข้ามา
โอ้โหจะปืน
เราฝั่งเตา เราฝั่งเตา
เนี่ยเราอุตส่าห์ได้เซตมาแล้วใครเก็บศพปืนมันไปวะเมื่อกี้กระบอกหนึ่ง
หวานคนหัวยิงขึ้นไปหวาน เออ
เราไม่มีไม้เราหาไม้อุดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวคนอยู่ไหนวะ
ไม้ในเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุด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 
เก็บไม้เก็บไม้เก็บไม้ในเตา
ไม้ไม้ไม้ในเตาหมดแล้วนะไม้
เฮ้ยไม้มันไม่หล่นว่ะ
ระวังบนหัวอุดบน
เอา
ได้บ้อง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 แล้ว
พี่ฟิกฆ่าพี่ฟิกฆ่าพี่ต้นก็ได้ฆ่าดิ
ค่ะอุ้ยได้ระเบิดได้ระเบิดแล้วได้ระเบิดแล้วพี่ต้น
เก็บมาเก็บมาเก็บมา
ไอ้ชอบปืนนั้น พี่ฟิกยิงดิ
ยัดบ้อง
ฆ่าดิ
เฮ้ยกูอยากกูอยากกูอยากได้หินว่ะ
บ้องอยู่ริมน้ำบ้องอยู่ริมน้ำเอาทำไมวงเกิดนี่วะ
เฮ้ยมันมีมีคนเข้ามา
พี่มีแม่บ้องไว้เอามีแม่บ้องเอาเอามีลูกอ่ะ
มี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 ไหนออฟอยู่ไหนอ่ะ เนี่ยอยู่ในกล่องนี่อยู่ในกล่องแล้วออฟอยู่ในกล่องอ่ะเห็นไหม
แต่แม่แต่แม่
เออฆ่ามันอีกตัวนึงเฟิร์สอีกตัวนึงฆ่ามัน
บ้องอยู่ข้างล่างอ่ะ อยากได้
เจอแต่ไม้แต่กูไม่เจอไอ้นั่น
ที่ท้ายเก็บเก็บรถใส่เก็บรถใส่เก็บรถใส่
เฮ้ย
มาอุดหน่อยมาอุดหน่อยตรงเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้เตียงเตียงพี่ครูดาวเตียงเตียงหมดแล้ว
พี่ต้ามีในของพี่ตัวเยอะ
ตัวแตกตัวตัวแตกตัวแตก
ในของพี่ตัวเยอะไหมพี่ต้า
เออพี่มีแค่เซฟแต่ปืนไม่มี
เยอะ
โชว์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 แตกหน่อยโชว์โชว์แตกก่อน
บ้องอยู่ในกล่องไหนก็บอกอยู่ในกล่องคืออยากได้
ไม่มีอ่ะ
มันนึงมันนึงเร็วแต่ก่อนตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้พี่มีเตียงอยู่
แม่หน้าประตูเหล็กเนี่ยพี่โชว์มีมันมีเซตอยู่เนี่ยมันมีระเบิด
เฮ้ยอย่าเปิดใครเปิดประตูค้าง
โทษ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 
เฮ้ยพี่พี่ต้าเอาเตียงไปเอาเตียงมา
หมาแม็ก
โอ้โหกูจะวางเตียงไม่ได้วาง
เยี่ยม
เฮ้ย
ปักบิ้วด้วยว่ะ
เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งเข้ามานะมันวิ่งเข้ามาข้างหน้าข้างหน้า
เยี่ยมเยี่ยมกันนะ
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ยังไม่มีไม้ว่ะ
เฮ้ยพี่ได้พี่เก็บพี่เก็บได้พี่เก็บได้
เฮ้ยตรงผมโอ้โหพี่ต้นพี่ต้นตรงพี่ต้าตรงผมตรงผม
นี่พี่ต้าพี่ต้าโอ้โห
เฮ้ยมันมันมามันมาล่วงล่วงล่วง
มินาโตะเนี่ยมันใช่ป่ะ
เราเรา
น้องเขายังยิงมันอยู่เลย
สวยสวยสวยตามพี่เบิร์ดตามพี่เบิร์ด
เยี่ยม
เฮ้ยเฮ้ย
เก็บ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 ศพเก็บศพเร็ว
มันจ่อมาจ่อ
ไปไปไป
ประตูแตกประตูแตก
ไปไป
ตัวบ้องไอ้ตัวบ้องยิงอยู่ข้างบนเนี่ย
มีตัวเสื้อแดงอ่ะอยู่ข้างบนบ้านตรงเตียงตรงเตียงฟังกูยิงมันก่อนยิงมันก่อน
โอเคโอเคโอเคเอาหาก่อน
เสื้อแดงเสื้อแดง
Want to go scavenging together?
ตัวบ้องแตกแล้ว
มันอยู่ที่อะไรมันอยู่ชั้นเตียงใหญ่
เตียงใหญ่ชั้นสองชั้นสองชั้นสองชั้นหก
จ้าขอไม้หน่อยพี่จ้า
เฮ้ยไอ้เสื้อแดงอ่ะ
ไม่ได้
มีไม้มีไม้แค่นี้
ไม้อยู่นี่ใครใครเอาไม้
ไม้ไม้เอาให้พี่ติดอ่ะ
ไม้อยู่นี่ไม้อยู่นี่ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน
หมุนหน้าประตูก่อนหมุนหน้า
ใครมีบิ้วอ่ะใครมีบิ้ว
มีบิ้วป่ะมีบิ้วป่ะ
ใครมีบิ้วมีบิ้ว
ฟังฟังผมก่อนใครมีบิ้ว
ไหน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 
ไปฝังศพก่อนไปฝังศพเอาฐานฝังศพก่อนข้างนอกอ่ะระเบิดมันเยอะเอาไป
แม็ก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 วางที่นอนให้หน่อยแม็ก
มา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 เร็วเร็ว
นี่ไงนี่ไงที่นอนที่นอนที่นอน
ไปเล่นต่อไปเล่นต่อ
พี่ต้าพี่ต้ามันเหมือนพี่ต้านะ
นี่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 มาเตียงไว้ใคร
เอาเต็งอีกผมเต็งอีกผมไว้เต็งอีกเต็งอีก
ไม่มีคนทำอะไรที่นอน
พี่ต้าไปพี่
พี่ติดพี่ติด
เก็บศพเก็บศพมาพระ
อะไรเฟิร์ส
เก็บปืนเก็บปืนเข้ามา
พี่ต้าระวังหลังหน้า
พี่ไปเล่นพี่ไปเล่นเลยไปเล่นเลยไปเล่นเลย
เก็บศพเก็บศพเก็บศพเข้ามา
เนี่ยขอประตูหน่อยขอประตูหน่อย
อ่ะนะนะเฟิร์สเฟิร์สเดี๋ยวพี่จะเปิดให้นะแล้วรีบไปนะเฟิร์สมานี่เฟิร์ส
เอาบิวเอาบิว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาบิว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิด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 ก่อนปิดก่อน ปากเซ็ตก่อนนะ
ตายเลยตายเลย
โอ้โหเลยต้องโอ้โหว่ะ
ไม่ไรพี่แบงค์เรายาวไป
เยอะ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 
ไอ้ไอ้ศพข้างนอกอ่ะมีเต็มเลยอ่ะบอกพี่ศพข้างนอก
ได้แล้วได้แล้วตบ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 ข้างนอกได้แล้ว
ซ้ายซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งไกลไกลไกล
พี่ปิดมานี่
อุดอุดทางก่อนนะ อุดอุดทางเข้าหอ
ไม่พี่พี่จะอุดอยู่ไปอุดไป
อยากออกไปเรียกข้างนอกว่ะอยากไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งตอนนี้เราต้องเอาบ้านก่อน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ใครเขาเก็บศพพี่ไปวะศพพี่มีเหล็กแล้วก็เหล็กไฮอยู่อะ
พี่ทิศ
ศพพี่เหล็กกับเหล็กไฮอยู่ที่ใคร
ว่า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 
จะออกไปช่วยข้างนอก
ตอนนี้ออฟเล่นข้างนอกนะตอนนี้ออฟเล่นข้างนอก
แป๊บแป๊บเออเฟิร์สเฟิร์สเตรียมนะเฟิร์สเฟิร์สเตรียมนะ
ตอนนี้ออฟเล่นข้างนอกนะ
แป๊บนะแป๊บแป๊บพี่ขอทำข้างบนอ่ะมันจะได้ไม่พัง นะไป
ซ่อมหน่อยซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย มันเริ่มไม่มีปืนแล้วมันเริ่มไม่มีปืนแล้วมันเหลือแค่ตัวข้างนอกเลย
ไม่เอาเซ็ตมัน
ต้นไอ้เหี้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ดูด้วย
มันนึงมันนึงมันนึงเหล็กเหล็กไฮสี่ร้อยอยู่ที่ใครใครใครเก็บเหล็กไฮไป
อยู่ที่ผมสิบ
เออไปกดซ่อมบ้านหน่อยมีบิ้วเปล่าถ้ามีบิ้วก็มันเล่นข้างในบ้าน
นี้ผมก็อุดบ้านอยู่พี่ต้าแป๊บนึง
เหล็กไฮแดงนั่นน่ะ ตรงประตู
ขอโทษครับขอโทษครับ
มันไม่แตกมันไม่แตก
ไปยิงนะ
เดี๋ยวพี่พี่ไปซ่อมตรงนี้ก่อน
พี่ต้าพี่ต้าเรือนนี้ให้หน่อยพี่
ไหนไหนไหน
นี่นี่ข้างหน้านี่
กำลังไปกำลังไปตรงไหนวะ
ไม่ไม่ผมผมไม่ใช่พี่ต้าผมไม่ใช่พี่ต้า
อย่าอย่าอย่าเพิ่งโลกจนที่วิ่งประตู
มันขี่รถหนีโหลมันขี่รถหนีแล้วมันขี่รถหนีแล้ว
ขี่รถหนีกันแล้วมันขี่รถหนีกันแล้ว
เอเลยตะโกนแตก
โอเคตอนนี้เราคุมสถานการณ์ได้แล้วปะ เราได้เรา
เล่นข้างนอก
เราได้ระเบิดจากมันไหม
ได้ได้ได้หลายอยู่ได้
เอาไปเลทแคมป์มันอย่าให้มันหนีกลับบ้าน
มีคนเอาระเบิดไปแล้วมีคนระเบิดออกไปแล้วพี่ต้าพี่ต้ามีคนเอาระเบิดออกไปแล้ว
ยิงเลย
เข้าแล้ว
ใครถามไม่ตอบยิงเลยนะ
มีใครเอายาเปล่ามีใครเอายาเปล่ามีใครเอายาเปล่า
เก็บในบ้านอ่ะเก็บในบ้าน
เอาขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากได้หินนะใครไปปั๊มหินได้บ้างวะ ไม่มีเลยอ่ะ ไม่ต้องใครยิงใครยิงใครยิง
พี่พี่พี่
รู้ตอนนี้วิ่งวิ่งหาวิ่งหาพวก
มีคนมีคนใส่หมวกแม่มดอยู่นะตรงนี้ เอ้าไอหวาน
แม่งบอก
หวานหวานมานี่
พี่เบียร์ยิงตรงไหนวะ
ริมน้ำ
มันไปหมดยังวะ
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
มันมีแคมป์นี่มันมีแคมป์อยู่อ่ะซิกซิกโนสเตสอ่ะอยู่อยู่ทางที่อยู่ทางไอ้ยาวๆที่มันเป็นทางหินให้เห็นไหมวิ่งไปทั้งหมดเลย
พี่แล้วแล้วของคอยที่ของใครเนี่ยพี่ของคอยอ่ะ
ของคอยไหนวะของคอยขวาคอยมันหมดเลยของคอยแถวบ้านอ่ะ
ไอ้ตัวรอนมีเซตผมวะตัวรอนมีเซต
โทษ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 มาเอายามาเอายา
ทางที่มันยืนยาวๆอ่าทางที่มันยื่นยาวไปทางที่มันเป็นหิมะมันมีมันมีมันมีแคมป์อีกแคมป์นึง
อ๋อไอ้ไอ้ทางทางล่างยาวๆเนี่ยนะ
เก็บถังมันระเบิดเข้ามา
ยิงกอล์ฟได้ไหนวะ
มันยิงอยู่ที่แคมป์มันอ่ะ
ไคลอนไคลอนไคลอนขอร้องไคลอน
เอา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 
เพื่อนเหรอ
ทำไมเรารอด
ไปทางทางมันไป
ตัว
มีสโคปวะ
ใครยิงอ่ะ
โอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอ้โห
โอ้
ไม่ใช่เอ้ยไกลๆตัวนึง
ไบ้าน
ไอ้เชี่ยแหละ
ใครบินไปออยใครบินไปออย
เออไกลๆไกลๆตัวนึงอ่ะบินไปที่ออย
ต้นมีปืนป่ะพี่ต้นมีปืนให้ผมบ้างป่ะ
ที่รอมันรอ
ตัวไปออยแตกตัวไปออยแตก
โอเคโอเคเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อันนี้แคมป์มันเนี่ยเนี่ยแคมป์ไม้
ใช่พี่ใช่
หน้าผมเนี่ย
ใช่ต้องรีบเข้าไปพี่
เอาระเบิดมันมาดิระเบิดระเบิดที่ได้
มีคนหยิบไปแล้ว
เออใครหยิบมาก็ไอ้นี่ดิ
ไม่รู้ไม่ได้ไม่ได้หยิบออกมา
อ้าวแล้วใครหยิบ
ได้แต่ใจกระถังนะพี่ต้าได้แต่ใจกระถังนะไม่ได้ตีโปเลยนะ
เออมันก็เป็นหินเป็นไม้เนี่ย
ผมผมได้มาแปดลูกอ่ะ
เฮ้ยแคมป์สูงแคมป์สูงยิงแคมป์สูงยิงแคมป์หอไอหอไอหอที่มันมาเลดอ่ะ
ใช่ซื้อผมเปล่าพี่ต้าใช่ซื้อผม
ต้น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 อะไรนะต้นมาปืน
มีปืนให้ผมเปล่ามีปืนให้ผมเปล่า
มีแต่พี่ไม่มีเซนนะกระสุนพี่มีแค่นี้แบ่งกัน
ไปข้างในแจกข้างในแจกขึ้นไปดิขึ้นไปดิขึ้นไปดิโลขึ้นไปดิ
เอาระเบิดระเบิด
เอาตัวต่าง
ไอ้ใครไม่รอดมันบินขึ้นไปดิหน้าต่างอ่ะเร็ว
ตรงไหนตรงไหน
หน้าต่างเนี่ยหน้าต่างข้างในหน้าต่างอ่ะ
เอาพระ
เอาโทษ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 จ้าโดน
ป้าอยู่ไหนวะ
ใครมีระเบิดถังอะแปะดินั่นน่ะตรงหน้าต่างไม้อะเออ
ตายตายตายตัวที่อยู่ที่ตาตาย
มันมันอยู่ในแคมป์นะอยู่ในแคมป์อยู่ในแคมป์
ระเบิดมาไม่แปะจะถือทำไม
เอ้าพี่ใครใครเก็บปืนไปแล้วเนี่ย
โอ้โหแม่งไม่ทัน
ผมผมพี่อยู่ตรงผมตรงผมพี่อยู่พี่อยู่ข้างหลังผมพี่ข้างหลัง
ไม่ทันแล้วมันลื้อมันลื้อตรงไม้ตรงหน้าต่างออกแล้วมันนับเป็นเหล็กแล้วน่ะ
พี่ผมมี scope ป่ะพี่
ข้างในเอาอยู่ข้างใน
สวยออฟสวย
ข้างบนมันมี
เอาลูกยังเลดยิงไม่ได้เหรอจะชอบ
เปลืองว่าเลทเหลือเท่าไหร่วะ
ออฟออฟรันระเบิดแตะเลยได้ป่าวะ
แม่ง raid หลายทางจัดเมื่อกี้แม่งหมดแทบไม่ทันเลย
ผมวิซ่าผมต้องเข้าไปช่วยอุดอ่ะจริงๆเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่จริงๆเรามีบิ้วสี่คนมันมันอุดกันคนละที่มันก็อุดทัน
เฮ้ยฟังกูฟังกูบิวบิวอยู่ตรงกูบิวอยู่ตรงกูระเบิดไปสองสองประตูไฮเจอเลยมาถือบิวอยู่
ไครอนไครอนไครอนครับ
พี่มิ้นพี่มิ้นยิงไปตรงเนี้ยยิงไปผนัง
มียาป่ะ
เพื่อจะได้เข้าไปพี่
ตัวกูเนี่ยเจ้าของตัวผมเนี่ย
ไม่น่าโดดถอยไม่น่าโดดถอยไม่น่าโดดถอย
สองประตูสองประตูสองประตู
มันไปเอาของมาอีกเนี่ยรถมาแล้ว
พี่พี่มันมันมันแตกเลยระเบิดเพดานนะพี่
ตอนนี้
มัน
ไม่พี่พี่มิ้นมีบ้องไหมในบ้องมีตัวว่ายิงผนังนี้ให้เพื่อนเข้าไปหน่อยดิมันยิงได้เนี่ยจะแตกเลยผนัง
เฟิร์สเอารถมาแล้วนะเฟิร์ส
ไอ้สิเองเอาเองเอาเหล็กไฮใส่บิ้วยังอ่ะ
แล้วดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เองเอาเหล็กไฮใส่บิ้วยังเนี่ย
มาแล้วถึงห้องของมาแล้วเขาถึงห้องของมาแล้ว
ฮะสิ
สวยสวย
สิเองเอาเหล็กไฮใส่บิ้วยังที่ที่บอกรอบแรก
เนี่ย โชว์โชว์ขออีกลูกนึงอ่ะยิงให้หน่อยดิ
มันเป็นบิวบิวบัสโลป
โหลสิเองเอาเหล็กไฮใส่บิ้วหรือยัง
ใส่แล้ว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 
ไม่มันเป็นบิวบัสโลปไฮเป็นบิวบัสโลปไฮข้างในอ่ะ
ไม่ก็คือ เนี่ยไอ้ไอ้นี่ใครเนี่ยแม็กเหรอ
เอาละครับทุกคนสุดท้ายก็การบ้านอยู่นะ ผมคิดว่าจะไม่รอดซะละเดิมที่เนี่ยคือเซิร์ฟเนี่ยผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะ น้องผมก็มาตามผมอีกทีตอนที่ว่าบ้านเราโดน raid แล้วนะก็คือว่าผมเข้ามาปุ๊บผมได้อุดบ้านอย่างเดียวเลย <laughs> ตัวผมเองก็ยังไม่ได้ช็อตยิงเท่าไหร่นะเออคลิปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นช็อตแต่อุดบ้านอย่างเดียวเลย แต่สุดท้ายเนี่ยคือผมก็ได้ลาจากเซิร์ฟนี้ไปนะ ก็ เขากับผมก็มีการพูดคุยตกลงกันนิดหน่อยผมก็เลยย้ายเซิร์ฟออก ถือว่าเป็นเซิร์ฟที่ก็สนุกนะครับ เพราะว่านานๆทีพวกผมจะโดน raid คือแบบว่าผมนับครั้งได้เลยน้อยมากส่วนใหญ่อะก็ที่ผมเจอก็จะรอ raid ออฟนะ แต่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เออเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นวิธีเล่นของ clan ใครหลาย ๆ คนแล้วกัน เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนะเรื่อง raid ออฟแต่ผมนี่ยอมใจ clan นี้เลยที่แบบว่าเขามา raid on นะ แบบนานๆครั้งเลยที่ผมจะโดน raid on ส่วนตัวผมชอบสไตล์แบบนี้นะ เพราะว่ามันได้ทั้งความมันแล้วก็สนุกต่อให้บ้านเราแตกมันก็มันสำหรับเซิร์ฟนี้ผมก็ถือว่าสนุกมากๆครับ ถึงว่าจะลงมาแค่วันสองวันแต่ก็เขาก็ทำให้เราสนุกได้แบบสุดๆเหมือนกัน ก็ไม่มีอะไรมากครับเซิร์ฟนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นยังไงไว้รอติดตามชมกันนะครับ สุดท้ายแล้วคนเราอะนะก็เป็นคนเราอยู่วันยังค่ำ
ทิ้ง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 ของ
ตั้งบล็อกใส่อะร้อง
ไม่มีคนแปะผนังเหรอ
ร้องร้องไห้ร้องไห้เลย
ถึงบอกใครมีบิวบ้านก็ต้องมาดูบ้านวิ่งออกไปไหนกันล่ะ
ไอ้ใครยิงผมวะใครยิงผมวะ
มีบิวที่
จะเริ่มไปไหนแล้ว เอาหวาน
แล้วมันไปไหนวะ